สวัสดีค่ะ อาจารย์ช่อเอื้องอุทิตสารนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สำหรับในรายวิชานี้นะคะ อาจารย์ได้สอนรายวิชาการจัดกิจกรรมทางคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการสอนคณิตศาสตร์กับการคิดสร้างสรรค์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ จากที่นะคะมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะได้ให้ความหมายของการคิดสร้างสรรค์ไว้ว่าคือทักษะนะคะที่ต้องใช้จินตนาการเพื่อสร้างผลผลิตใหม่ขึ้นมานะคะหรือปรับปรุงผลผลิตนะคะ อันนี้เป็นความหมายของนะคะ Oxford Dictionary นะคะ สำหรับอีกความหมายหนึ่งนะคะเป็นความหมายจาก Cambridge Dictionary นะคะให้ความหมายไว้ว่า ความคิดสร้างสรรค์ก็คือความสามารถค่ะที่คนเนี่ยนะคะสามารถผลิตนะคะหรือว่าปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะคะให้เกิดไอเดียใหม่หรือว่าเป็นสิ่งใหม่นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าทำไมความคิดสร้างสรรค์ถึงสำคัญนะคะอันดับแรกก็คือจะทำให้เราสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่นั่นเองนะคะ นวัตกรรมใหม่เนี่ยนะคะก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะการที่นะคะผู้คนในประเทศชาติมีความคิดสร้างสรรค์เราสามารถสร้างนวัตกรรมนะคะเพื่อสมดุลทางเศรษฐกิจได้ คือถ้าเราสั่งซื้ออย่างเดียวนะคะประเทศชาติเราก็จะขาดดุลเพราะฉะนั้นถ้าเรามีนวัตกรซึ่งสามารถสร้างนวัตกรรมโดยมีความคิดสร้างสรรค์เราก็จะมีมูลค่าการส่งออกหรือว่ามีมูลค่าของสินค้าในเศรษฐกิจของประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยนะคะสามารถนะคะเตรียมการสำหรับอนาคตได้อย่างที่นะคะนักศึกษาเห็นว่านะคะปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าทรัพยากรเนี่ยเรามีการใช้แล้วก็มีการหมดไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างอะไรที่มาทดแทนหรือว่า ช่วยเหลือ ผู้คนในอนาคตในการดำเนินชีวิตนะคะเราก็จะใช้ชีวิตยากลำบากนะคะก็คือลูกหลานก็จะลำบากถ้าเราไม่สร้างนวัตกรรมไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถช่วยเราแก้ปัญหาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบริบทชีวิตจริงของเราหรือว่าในอนาคตคราวนี้นะคะนักศึกษามาดูนะคะว่าผู้ที่พูดถึงความคิดสร้างสรรค์นะคะที่เราควรรู้จักนะคะก็มีสองท่านนะคะท่านแรกก็คือจอยพอลกิลฟอร์ดนะคะท่านนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการสร้างแบบวัดความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็นะคะนักการศึกษาที่พูดถึงความคิดสร้างสรรค์รุ่นหลังก็คือนะคะ อี พอล ทอร์เรนซ์ซึ่งทอร์เรนซ์เนี่ยท่านมองว่าความคิดสร้างสรรค์เกิดจากการที่มนุษย์นะคะสามารถ แก้ปัญหาโดยใช้การคิดนะคะด้วยตนเองแล้วก็สามารถแก้ปัญหาหรือว่าสร้างสิ่งใหม่ได้นะคะ คราวนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะนำเสนอก็คือนะคะแนวความคิดสร้างสรรค์ของท่านกิลฟอร์ดนะคะจอยพอหรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่า เจ พี กิลฟอร์ดนะคะกิลฟอร์ดเนี่ยแบ่งความคิดสร้างสรรค์นะคะออกเป็นสี่องค์ประกอบ ซึ่งทำให้เรามองความคิดสร้างสรรค์ได้ง่ายขึ้นค่ะ อันที่หนึ่งก็คือคิดคล่องนะคะ fluency คือคิดคล่อง คิดคล่องคือคิดได้ไวค่ะ เวลาเราเจอปัญหาปุ๊บเราคิดแก้ปัญหาได้ทันที หรือว่าคิดได้เยอะมากนะคะ อันที่สองคือคิดยืดหยุ่นค่ะ คิดยืดหยุ่นก็คือเราสามารถนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราหรือว่าปรับเปลี่ยนมุมมองของเราได้อย่างทันท่วงที เราไม่ยึดติดนั่นเองนะคะ อันที่สามก็คือคิดริเริ่ม คิดริเริ่มก็คือคิดสิ่งใหม่นะคะ เราสามารถหาสิ่งใหม่หรือคิดแตกต่างจากคนอื่นได้นะคะ แล้วอันสุดท้ายนะคะก็คือคิดละเอียดละออ คิดละเอียดละออก็คือสามารถเห็นรายละเอียดเล็กๆนะคะ ที่เป็นฟันเฟือง ที่จะไปเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆ เพื่อสามารถทำให้สิ่งนั้นนะคะดำเนินไปได้ คราวนี้นะคะ ถ้าพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ เราจะพูดถึงทฤษฎีการทำงานของสมองค่ะ ซึ่งสมองของเราเนี่ยนะคะมีสองซีกคือซีกซ้ายกับซีกขวา นักศึกษาทายสิคะว่านะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ใช้สมองซีกไหน ถูกต้องค่ะ ซีกขวาเนาะ ซีกขวานั่นเอง การใช้สมองซีกขวาเนี่ยจะพูดถึงจะพูดถึงสุนทรียะของเรา เช่นดนตรีนะคะ กีฬาศิลปะอะไรเงี้ย เช่นเดียวกันค่ะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ จะต้องใช้สมองซีกขวาซึ่งเป็นสุนทรียะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ค่อนข้างที่จะใช้สมองซีกซ้ายเยอะก็จะเป็นหลักการเหตุผลเนี่ยก็จะฝึกนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ได้ด้วยการใช้สมองซีกขวาให้สมดุลกันนั่นเองนะคะ คราวนี้ในบทบาทของนักศึกษานะคะ ที่จะต้องไปเป็นคุณครูนะคะ จัดกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ เอ๊ะแล้วเราสามารถนะคะส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ได้ไหม แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ อาจารย์ให้หลักสี่แนวคิดนะคะ ที่อยู่บนไดอะแกรมสี่หลักแนวคิดง่ายๆของอาจารย์ก็คืออันแรกคือ encourage encourage ก็คือกระตุ้นนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยอยากคิด ซึ่งเราอาจจะต้องใช้คำถาม อาจจะต้องใช้ภาพ อาจจะต้องใช้สถานการณ์หรือนะคะที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือใช้สิ่งที่เป็นปัญหาแล้วอยากให้เด็กแก้ปัญหานะคะ อันที่สองนะคะ หลักการที่สองคือ safety safety สีฟ้าที่เห็นอยู่บนไดอะแกรม safety ก็คือเด็กจะต้องรู้สึกว่าบรรยากาศนั้นมันปลอดภัยคำว่าปลอดภัยคือเขาสามารถนะคะพูดหรือคิดอะไรก็ได้ โดยไม่ถูกตำหนิ โดยไม่ถูกเพื่อนว่านะคะ มันก็จะโยงไปถึงไดอะแกรมสีเขียวก็คือว่า ความคิดของเขาจะต้องถูกยอมรับ คุณครูจะต้องยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กคิดอะไรที่แปลกแตกต่าง หรือว่าคิดอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ หรือคิดอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ หรือเสนอแนวทางใดๆก็ตาม เราจะต้องรับฟัง เพื่อนจะต้องรับฟัง เพราะฉะนั้นการจัดบรรยากาศในการเรียนนะคะ เราจะต้องให้เด็กเนี่ยนะคะยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนนะคะ แล้วก็เคารพความคิดเห็นของเพื่อนด้วย อันสุดท้ายคือฟรีคำว่าฟรีก็คือเด็กต้องมีอิสระค่ะ อิสระทางความคิด อันนี้อาจารย์หมายถึงอิสระในห้องเรียนด้วยนะคะ เช่น เด็กๆจะวิ่งไปนั่งตรงไหนก็ได้ จะไป ใช้พื้นที่หรือบรรยากาศตรงไหนก็ได้ที่เขาคิดว่านะคะช่วยทำให้เขาสามารถคิดได้นะคะ โดยที่ไม่ติดขัดใดๆก็ตาม ซึ่งอันนี้อาจารย์มองว่าการสร้างบรรยากาศสำคัญมากนะคะ ต้องให้เด็กรู้สึกว่า ปลอดภัย มีอิสระได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือก่อนจะเริ่มนะคะ ที่จะให้จัดกิจกรรมเนี่ยจะต้อง encourage ก็คือ จะต้องส่งเสริมให้เด็กคิดหรือว่ากระตุ้นให้เด็กคิดนั่นเอง คราวนี้นะคะอาจารย์มีตัวอย่างเล็กๆนะคะ ที่จะให้นักศึกษานำไปใช้จัดการเรียนการสอนได้ มาดูอันแรกนะคะ ก็เป็น บวกลบง่ายๆสำหรับถ้าเกิดสมมุติว่านักศึกษาจะไปสอนนักเรียนชั้นประถมนะคะ หรือแม้กระทั่งมัธยมเองนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้ลองกับเด็กหลายๆระดับนะคะ ก็พบว่าข้อนี้นะคะ ถ้าเด็กที่มีความคิดยืดหยุ่นนะคะ คิดแปลกแตกต่างจะสามารถคิดได้ เราจะมีตัวเลขที่เป็นลูกบอลนะคะ เป็นบอล หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า ให้หยิบบอลสามลูกเนี่ยมารวมกัน ทำยังไงถึงจะได้สามสิบ เด็กๆก็จะพยายามคิดค่ะ อาจารย์คิดว่าตอนนี้นักศึกษาก็คงคิดอยู่ใช่ไหมคะ เอาอะไรหยิบมาดีคะ อ่า เราเห็นพอที่จะใกล้สามสิบใช่ไหมคะ ก็น่าจะมีอะไรเอ่ย ก็น่าจะมีสิบเอ็ด สิบสาม และก็เก้า เอ๊ะ แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าสิบเอ็ดบวกสิบสามมันได้ยี่สิบสี่ บวกเก้ามันได้สามสิบสาม ไม่ถูกค่ะ ทำยังไงคะ อ่า มีเด็กคิดได้ค่ะ ครูขามันเป็นลูกบอลค่ะ หนูสามารถหมุนจากเก้าเป็นหกได้ไหมคะ เห็นไหมคะ ข้อนี้เราจะเห็นว่าเด็กจะคิดได้ก็ต่อเมื่อเด็กจะต้องเห็นว่านะคะ ลูกบอลนี้สามารถหมุนจากเลขเก้าเป็นเลขหกได้นั่นเอง อันนี้เราจะเห็นว่านะคะ กิจกรรมนี้จะช่วยให้เด็กเนี่ยนะคะ ส่งเสริมความรู้สึกเชิงจำนวน และที่สำคัญเด็กจะต้องมีความคิดแตกต่างนะคะ คิดยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นการวางไม้ขีดไฟแล้วกันนะคะ matchstick คือไม้ขีดไฟ เอา สิบเก้า บวก สี่ แล้วได้ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าให้เราหยิบ สอง ก้านเท่านั้นค่ะ แล้วเราจะหยิบยังไงคะ สอง ก้านถึงจะได้ ยี่สิบสี่ เราจะให้นักศึกษาคิดก่อน ในจากการจัดกิจกรรมนี้นะคะ นักศึกษาก็จำเป็นจะต้องมีไม้ขีดไฟให้เด็ก แล้วก็จับหยิบนะคะ ย้ายนะคะ แล้วดูซิว่าได้ ยี่สิบสี่ จริงไหม เด็กๆก็จะพยายามกัน พยายามย้าย ยังไงมันก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันต้องหยิบสามก้าน อย่างน้อยสามก้านนะคะ สิ่งที่สามารถทำได้คืออย่างนี้ค่ะ เรามี สิบเก้า บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ซึ่งไม่ถูกใช่ไหมคะ ให้เราจับนะคะ แผ่นป้ายหมุนกลับด้านแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กคิดไม่ได้ว่า อ๋อ มันกลับด้านได้เหรอคะครู มัน เออ มันสามารถ เออ พลิกได้เหรอคะครู เด็กที่สามารถ คิดยืดหยุ่นคิดแตกต่างหรือคิดแปลกเนี่ยเขาจะเขาจะตื่นเต้นแล้วเขาจะคือบางคนเนี่ยจะสามารถทำได้แต่บางคนก็จะงงว่าเอ้าทำได้ด้วยเหรอคะครูอะไรเงี้ยเราเรียกว่าคิดริเริ่มหรือว่าคิดแตกต่างนะคะคิดยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะใช้ความคิดละเอียดละออก็คือ เราจะทำยังไงเราจะหยิบก้านไหนออกมาถึงจะสมการเป็นจริงนะคะอันนี้อาจารย์นำเสนอนะคะ นั่นค่ะเราหยิบนะคะตัวที่เป็นเลขสี่กับด้านเดิมนะคะสีเหลืองที่นักศึกษาเห็นนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่ะใช้ pointer นะคะตรงนี้นะคะ เราหยิบจากตรงนี้ออกนะคะหยิบจากตรงนี้ออกเสร็จแล้วเอาไปเติมตรงนี้ค่ะเป็นหกสิบสอง หกสิบสองก็ได้มาจากหนึ่งบวกหกสิบเอ็ดนั่นเองเห็นไหมคะข้อนี้จะคิดไม่ได้เลยถ้าเราไม่กลับด้านค่ะอันนี้เราลองให้เด็กๆไปนั่งทำดูนะคะย้ายยังไงก็จะไม่ได้ อ่ามาดูนะคะอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นไม้ขีดไฟเช่นกันนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้หยิบสามก้านนะคะหยิบสามก้านไม้ขีดไฟแล้วให้ปลานี่กลับด้านนะคะเอาหัวตอนนี้หัวมันอยู่ทางด้านไหนคะ ใช่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะทำยังไงถึงจะไปทางด้านขวา เด็กๆก็จะพยายามนะคะหยิบอย่างน้อยสามก้านซึ่งทำไม่ได้ค่ะ ข้อนี้นะคะก็ฝึกการคิดยืดหยุ่นคิดละเอียดละออแล้วก็คิดริเริ่มเช่นกันนะคะ แล้วถ้าถ้าคิดคล่องก็คือเด็กจะทำได้ไวอ่ะมาดูนะคะ เราจะเห็นว่าหยิบยังไงนะคะ จากสีขาวที่นักศึกษาเห็นนี้นะคะก็คืออาจารย์หยิบออกมาเป็นสีเหลืองวางเราจะเห็นว่าปลากลับด้านได้ก็ต่อเมื่อระดับของตัวปลาจะไม่เท่าเดิมก็คือจะสามารถเถิบขึ้นไปหนึ่งระดับหรือว่าลดลงมาหนึ่งระดับนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะถ้าเด็กนะคะยึดติดว่าหัวปลาจะต้องอยู่ในแนวเดิมมันก็จะทำไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายข้อนี้อาจารย์ชอบมากเพราะว่ามันจะสามารถส่งเสริมการคิดนะคะซึ่งเป็นการคิดหลากหลายได้ จริงๆแล้วข้อนี้นะคะอาจารย์เจตนาให้ใช้เส้นตรงนะคะสี่เส้นก็ได้สามเส้นก็ได้สองเส้นก็ได้หนึ่งเส้นก็ได้แล้วมาลากให้ผ่านทั้งเก้าจุดโดยที่ไม่ยกปากกาทำได้ไหม ซึ่งนะคะเด็กๆเนี่ยลองปุ๊บยังไงอ่ะครูคะมันได้ห้าเส้นค่ะมันใช้ได้ห้าเส้นจริงๆแล้วแค่สี่เส้นนี่ก็ใช้เวลานานแล้วนะคะ เราจะพบว่านะคะวันนี้อาจารย์จะเอาแค่สี่เส้นก่อนนะคะถ้าเด็กของเรานะคะสามารถใช้สี่เส้นลากครบทั้งเก้าจุดได้แล้ว นักศึกษาก็ challenge นักเรียนของเราค่ะว่านักเรียนลองใช้สามเส้นใช้สองเส้นหรือใช้หนึ่งเส้นได้ไหมซึ่งนะคะจากการจัดกิจกรรมของอาจารย์ทุกครั้งจะพบว่ามีนักเรียนที่เก่งสามารถใช้สาม สองหรือว่าหนึ่งเส้นได้ เอามาดูสิคะว่าถ้าใช้สี่เส้นเราจะลากยังไงคะ เดี๋ยวอาจารย์เฉลยให้ดูนะคะ อ่าเส้นที่หนึ่งก็คือสีดำนี้นะคะเส้นที่สองลากสีแดงมา เส้นที่สามลากสีฟ้าแล้วเส้นสุดท้ายนะคะเป็นสีเขียวนั่นเองเห็นไหมคะใช้สี่เส้นได้ แล้วก็เป็นรูปร่มใช่ไหมคะ มีแบบอื่นอีกไหมคะอาจารย์มีค่ะ มีรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เวลาเราไปจัดกิจกรรมนะคะ ถ้านักเรียนสามารถนะคะ คิดสีเส้นได้ หรือว่ามีเพื่อนที่สามารถคิดสีเส้นได้ เราก็อาจจะ encourage ก็คือกระตุ้นให้นักเรียนลองคิด สาม เส้น สอง เส้น หรือว่า หนึ่ง เส้นดู เห็นไหมคะ นักศึกษาคะ เราสอนคณิตศาสตร์ เราก็สามารถส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้ ทวนอีกรอบนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของกิลฟอร์ดมีสี่องค์ประกอบใช่ไหมคะ คิดคล่องนะคะ คิดริเริ่ม คิดยืดหยุ่น แล้วก็คิดละเอียดละออนะคะ การจัดกิจกรรมอาจารย์นำเสนอไว้ สี่ item ก็คืออันที่หนึ่งคือกระตุ้นการคิด อันที่สองให้เขารู้สึกว่าปลอดภัย อันที่สามนะคะ แนวคิดของเขาต้องได้รับการยอมรับจากเพื่อน และอันสุดท้ายเด็กจะต้องมีอิสระทางความคิด แล้วก็มีอิสระในการเรียนในห้องเรียนด้วยนะคะ หรือว่านอกห้องเรียนด้วย ก็วันนี้อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะคะว่าไม่ว่าเราจะสอนวิชาที่มันเป็นตรรกะ หรือว่าเป็น logic อะไรก็แล้วแต่ แต่เราสามารถส่งเสริมการคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้นะคะ อาจารย์ฝากนักศึกษาทุกคนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ